โอเคค่ะเพื่อนๆก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะก็พบกันอีกแล้วในช่อง karn gamer นะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft ใน project เอาตัวรอดให้ได้นะคะ เอาชีวิตรอดให้ได้นะคะ เป็น part ที่สองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ดู part หนึ่งนะคะ ก็กดตรงปุ่มตัว i ด้านบนเลยนะคะ ก็อันนี้ก็ไปเล่นหลังไมค์นะคะ ก็จะมีเตียง แล้วก็มีไม้มีหินอะไรเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ไม้เอามาจากไหนนักนะ ดูค่ะทุกคน โอ้ย แน่ ตาดาน เราไปตัดมาคือที่จริงแล้วเนี่ย คือเราอะ ถ่ายอยู่แล้วเออ ถ่ายอยู่ เออ ถ่ายอยู่ตอนนั้นอะถ่ายอยู่ เออตอนนั้นคือแบบไม่ว่างไง ไม่ว่าง แล้วก็แบบ บอกบอกแม่ บอกแม่ไว้ เออ ว่าจะไปนอนบ้านยาย อืม แล้วเสร็จทีนี้ก็คือแบบ ก็ ไปบ้านยายแล้วก็ไม่ได้อัดต่อ ก็เลยเนี่ยก็เหลือไว้แค่นั้นนะเนาะ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะอัปเกรดบ้านแต่ว่าวันนี้เราจะมา อ่า อะไรใดๆอ่า ชุดเกราะ ยังไม่มี งั้นเดี๋ยวเราไป เอ่อ ไปหาเหมืองก่อนมา ทอดก็ไม่ค่อยมีอยู่เนี่ยนะฮะ อือหือ มืดอะ คือเราเป็นคนที่ไม่ชอบลงเหมืองนะคะในมาครับ เราเป็นคนขี้กลัว คือวันนั้นอะเราลงมารอบนึงเว้ย เออแล้วคือซอมบี้มาจากไหนก็ไม่รู้สี่ห้าตัวทุกคนคิดดูดิ เยอะ มากเดี๋ยวเราไปฆ่าแกะไว้ดีกว่า ตอนนี้หิวด้วยเลย อืม โอเค ไปหาของกินก่อนมานัง มีม้า มีแกะตรงนี้อีกตัว เห็นไหมเมื่อกี้แกะอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นโอเค เดี๋ยวเราหาอาหารแป๊บ อือมีแอปเปิลอยู่นิดนึง กินแอปเปิลก็ได้ งั้นเราจะไปตัดไม้กันต่อจะดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวขอไปตัดไม้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันได้ไหมจ๊ะ ได้ไหม เราจะทำสวนต้นไม้กันดีกว่าวันนี้ป่ะ ทำสวนต้นไม้กันดีกว่า เราจะมาเราจะไม่มา เอ่อ ไม่ต้อง เราจะได้ไม่ต้องมาตัด แต่แถวนี้นะคะ แต่เราจะไปปลูกใกล้บ้านกันเลยเลย Let's go อันนี้จะมาทำสวนต้นไม้ หรือว่าทำฟาร์มกันดี ทำ ทำสวนต้นไม้ดีกว่าเนาะ ไม้เราก็เยอะแล้วดู อย่างเยอะ นะคะ โอ้ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ละขอโทษนะ โอเค เอาผิดผิดผิดเราต้อง ตึดตึด ตึด นี่นะ โอเค เราเอาไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ไปเราไปทำฟาร์มกันดีกว่ามา คลิปนี้จะมี part สอง คืออันนี้เป็น part สองหนึ่ง part สองทับหนึ่งนะคะเราจะมี part สองทับสองด้วย ก็จะจบ part สองทับสองเพราะว่า เอ่อ อันนี้มันได้แค่ห้านาที ก็เดี๋ยว โอ้ยหมูมาทำไมเนี่ย ฆ่าแม่